ตัวเล็กกว่านี้ XL ไม่ได้เหรอ ลองแกะดูก่อนไหมคะพี่เหรอ พี่ดูตัวเล็กกว่าหนูนะ
เสียบปลั๊กหล่อ
ได้แล้วแต่พี่เลือกไปเลย
รถยนต์นะครับฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะดาดาไอ้ยัง
ทะเบียน หนึ่งกไก่หนึ่งขอไข่เรือนะครับสามเจ็ดห้าสามนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีบอลทองนะครับขยับให้ด้วยนะครับ ตรงนั้นจอดไม่ได้นะครับ
หกโมงเย็นเริ่มนะฮะหกโมงเย็นเริ่มครับยี่สิบเจ็ดวินะครับ
เอารถเข้าไปซ้อมได้เลยครับ
สนใจไหมคะคุณน้อย
ยอด
หกโมงเย็นครับยี่สิบเจ็ดวิฮะ
ยอด ยอดถอยหลังมาหน่อย แล้วเดี๋ยวฟังยอดเปลี่ยนเป็นซิมไฟแล้วนะใครสมัครแบ็คเก็ตแล้วนะครับ เอารถมาซ้อมมาเลยนะครับ
ผมเปิดไฟอาทีให้แล้วนะครับซ้อมแบ็กเก็ตได้เลยฮะ
ใส่โชว์เลย
มาเลยครับแบ็กเก็ตครับพี่น้องชาวไทยสมัครเลยครับห้าร้อย
สนใจไหมคะ โอ้ถ้ายืนมองอยู่นะ เตรียมตัวพร้อมแล้ว โอ้โห อันนี้มาจากที่ไหนคะเนี่ย
นะครับตอนนี้นะครับนะ
บ้านโป่งครับ บ้านโป่งครับ
มาทีมเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
คนละทีมครับ
อ๋อ คนละทีมใช่ไหมคะนึกว่าไปตามมาแก้มือ
เปิดให้จอดไปนะครับ
นะ
แต่ฝั่งคน
คนละทีมคนละทีม
คน นะครับ
คนละทีมพี่จ๋า
แป๊บหนึ่งครับ
พี่จ๋า
ครับ
แนะนำตัวหน่อยนะคะ อันนี้มาจากที่ไหนเอ่ย
อ่า บ้านโป่งครับ
บ้านโป่งบ้านโป่งจังหวัดอะไรคะ
ครับ ราชบุรีครับ
โอ้โหพอดีพี่ไม่ใช่คนไทย Made in China เชื่อไหม
เข้ามา ไม่ใช่ใช่หน้านะเข้ามา
ก็ติดจากการนี่แหละ พี่ก็เดินมาตามแนวธรรมชาติบอกบอกมาบอกฝากชื่อช่องมาได้นะคะ
ตัดใหม่ซื้อเคเอ็มได้สิ
ได้ครับ
อืม
เขียนสั้นๆใน YouTube ว่าดัมซิ่งกลางมันด่วน แล้วก็เลขสองครับ
อ๋อ
รู้จักใช่ไหม
อ๋ออ่าใช่
รู้จักไหม รู้จัก พวกพี่อะนะจะบอกให้รู้จักคนเยอะมาก แต่ว่าไม่รู้จักตัวเอง อ่ะ
อ่ะ มา
มาพร้อมไหม
พี่ทำใจไว้แล้วเนาะ
วันนี้มาเล่นเกมกับเราเนี่ยอยากได้อะไร
โยนห่วง
อยากได้
มองไว้ยัง
อยาก
เสื้อ
ปากกาเหรอ
ได้เสื้อเสื้อครับ
อยากได้เสื้อ โอ้โหนึกว่าอยากได้ปากกา
เสื้อเสื้อ KUM ขอห้าห่วง
อ่ะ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 
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะมีอะไรจะถามน้องไหม
พี่สองไปเล่นแล้ว
บอกตะโกนชื่อว่า KUM รถบรรทุกมือสองดัง ๆ ได้ไหม
ได้
คิดว่าดังได้แค่ไหน
KUM รถบรรทุกมือสอง
เนาะโอเคนะ พร้อมนะ
KUM รถบรรทุกมือสอง
ดังมากดังกว่าท่อซิ่งนะอ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะมา
พร้อมแล้วครับ
อ่ะ
มองดูแต่ห่างตาเลย
ไม่มีใครเล่นเลยแต่เล่นกันเอง
มาเริ่มห่วงแรก เอาดีๆพี่เอาดีๆโอ้โห
อุ้ยมีสวด
แบบว่า
มีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลำบาก
วา วาโทโดอะ
นะ
มะมะวาว่า
โอ้
อ้า
เอาเท่เอาเท่
ว
ห่วงแรกยังไง
อ้าวจริงๆยังไง
ยังไงยังไง จัดไปอีกห่วงเอา
เอ้ ยไม่เป็นไรยังเหลืออีกสามอ่ะอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เหลืออีกสาม สิบ
โอ้โห
อ๋อทำไปนิดเดียวทำเลยปากกายังอยู่ปากกายังอยู่ปากกายังอยู่พี่
เกือบเกือบ เอ้ ย โอ้โหไม่เป็นไร เราเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ไปชวนเพื่อนมา
ได้
พี่ พี่โฆษณาโฆษณาขยันพี่ด้วยนะ
ได้ครับ
ได้
ค่ะคนนี้ไม่ได้เหรอพี่ตี้เหมือนกัน
ได้นี่ไงถ่ายอ๋อ
ที่อยู่ในกลุ่มมากมาย
ใครคือเห็นว่าหล่อนะเนี่ย เห็นว่าหล่อนะเนี่ย เห็นคนหล่อไม่ได้เลยนะเซลล์หนึ่งเนี่ย อุ้ยมา ไปตามใครมา หมดหรือยังคะใกล้ อะ มา
ครบยังพี่หมดบูได้ยังหมดแล้วเนาะได้อีกสามนะหนูว่าได้อีกสาม
เอาอย่างนี้ ทำสมาธิก่อนไหม เดี๋ยวให้พี่เขาเล่นก่อน โอเคไหมอะ
ได้ ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
บอกว่ายังไงก็ต้องได้
เดี๋ยวพี่เขาให้พี่เขาเล่นก่อนขอขอทำสมาธิแป๊บนึงอะ
โอเคโอเค โอเคอะมาพี่เชิญจ้ะพี่เชิญจ้ะ
มาเลยค่ะเชิญ อันนี้ผ่านการฝึกฝนมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตามไปดูที่เต็นท์นะคะ
จ๋า
ว่ามีมีแบบนี้หรือเปล่า
หลังบูธพี่มีซ้อมอยู่ใช่ไหม หลังบูธพี่ซ้อมอยู่ใช่ไหม มีมีที่ซ้อมโยนห่วงอยู่ใช่ไหม
แน่ค่ะอ่าตรงนี้แน่เลย อ่า
อะมามา
อยู่แล้ว
ยังไงวันนี้ต้องได้อะจ้ะบังจ่า KUM
เดี๋ยวทางนู้นจะปิดอยู่
อันนี้นะคะมาผสานความสามัคคีกันนะคะ มาช่วยกันโยนนะคะ
เขามีแท็กมือกันไหมคะ มีแท็กมือกันไหม
นี่ค่ะมีสอนมีสอนเชิญก่อนได้นะคะพี่นะคะ
ซื้อด้วยนะ มีโค้ดมีโค้ดด้วยมีโค้ดด้วย
มีของรางวัลให้นะคะพี่คนสวยเชิญก่อนจ้า
มีโค้ดด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว พี่เขาสมาธิดีมาก เอาแล้ว เราเสียเสื้อแน่เลย เอาเอาแล้ว พี่เขาทำคิวมากเลยอะ โอ้โห
อ๋อ โอเคปากกาสองแท่งค่ะ
เดี๋ยวนะคะ พี่พี่คนนี้ชื่ออะไรนะคะนี่เราจะต้องรู้จักกันแน่แล้วคราวเนี้ย มาพี่แหววมาจากที่ไหน
นครปฐมค่ะ เมื่อกี้พี่เขาบอกเขาบอกไปแล้วชื่อแหววค่ะ
บอก
นครปฐม
โอ้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเนาะอันนี้ได้ปากกาได้ปากกาแล้วใช่ไหมคะอ๋ออะ
อันนี้พี่ก็ได้ปากกานะเนี่ย ใช่
ล้อเล่นพี่เขาอยากได้อะไร
มามามาพี่อยากได้อะไรไหนพี่ว่ามา
พี่อยากได้อะไร
พี่ว่ามาพี่อยากได้อะไร อยากได้แก
อยากได้แก้ว้อะอยากได้แบบไหนอะ
วแก้วไหน อันไหนไหนดูซิ
อ๋อแก้วที่ใส่ปากกาเขาอยากได้นี่
อ่ามาเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านพี่เอาไหน
ไปตามมาเขามีใครอยู่ไหมคะ
หมดยังจ๊ะพี่จ๋าพี่จ๋าหมดบูธยังจ๊ะ
ชอบไหม งั้น อะ
เอามาอีกได้นะ เอามาอีกได้นะเอาเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครเล่นครับ
อืมแต่
แต่คนเล่นได้นะจ๊ะพี่ต้องเคลียร์กันเอง
งั้น งั้นตะโกนมาพร้อมกันได้ไหมคะ KUM รถบรรทุกมือสอง เดี๋ยวเพื่อจะใจอ่อนนะ
ดูท้ายแท็กแล้ว
มองตาไว้เดี๋ยวมาอีก
อะพี่แหววพี่แหววเร็ว
อะพี่แหวว
พี่แหววเร็วหนูขอ keyword เดียว K U M รถบรรทุกมือสอง
อะ อะ มือสอง
จ้ะ
ดีครับ
เอาแบบน่ารักเอาแบบน่ารัก
มาหนูขอดูหน่อยหนูขอดูหน่อยว่าเสียงบางจากคือเขาดังแค่ไหน
เอาให้เลือกนะ อ่า ใช่
นะ
ต้องบอกคนขับด้วยตอนนี้เป็นเวลาทีไฟแล้ว
ยังไงก็ยอมไม่ได้อะบางจากอะโอ้ใครๆก็รู้จักมาหนูขอ keyword เดียว
ไฟนะครับ
บักบอลบักบอล
ครับ
ใครสมัคร
KUM รถบรรทุกมือสอง
ไว้ มาได้เลย
เอาให้เลือกจะพูดแบบเซ็กซี่หรือว่าจะพูดแบบ
จ้ะแค่นั้นเลยง่ายๆ
โอ้ครับแน่นอนครับ
น่ารัก
ซ้อมเวลา
อ่ะ
อ่ะ
จริงเลยครับ เวลา RP เลยนะครับขึ้นไฟเลยนะฮะ
ใช่หนูขอดังๆเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งมา โอ้ยเสียงดังเสียงก็ดังกว่าที่ของโดนยางแน่เลยพี่ อ่ะเอาเลย
KUM รถบรรทุกมือสอง
ขอบคุณมากเลยจ้า
ค่ะไม่เคยเงียบเหงากันเลยนะโอมาแล้ว
ได้ของรางวัลกันไปแล้วขอบคุณมากเลยนะคะจะบอกว่าจะทำยังไงใช่ไหมจะสอนใช่ไหมเมื่อกี้ตัวเองได้ปากกาไปเนาะ
มา
สอนยังยังยังไงอยากได้เสื้อไหนไหนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
โอเค เขามาคุยกันก่อน
เข้ามาคุยกันก่อนอยากได้อะไรจ๊ะคุยกันคุยก่อนอยากได้อะไร
ถามเขาซิว่าเขารู้จัก KUM ไหมน่ะเซลล์หนึ่ง
ไหน ฮะตาต้องโมโมแล้วแล้วเมื่อกี้บอกไหมว่าเคเอ็นอยู่จังหวัดไหนรู้ยังอ่าจำได้จำได้ ยังไงดีคะน้องอยากได้เสื้อจ้ะ
รู้ไหมคะว่า KUM เนี่ยเขาขายอะไร
ตัวนั้นแชร์น้องเล่นไปแล้ว
รถบรรทุกมือสองครับ
รู้ไหมคะว่าเขามีรถอะไรบ้าง
รถบรรทุกทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นอีซูฟูโซฮีโน่หรือตระกูลอื่นก็มีครับ
จะเสื้อได้เปล่า เชฟซ้อมไปแล้วหนึ่งรอบ
แล้วข้างๆเนี่ยที่จอดอยู่เนี่ยสวยไหมคะ
สวยครับ
เซลล์กับรถเนี่ยใครสวยกว่ากัน
ทั้งเซลล์ทั้งรถครับ
โอ้โห เข้าใจตอบโอ้โห เอาเสื้อไปด้วยไม่ต้องโยนหรอก <laughs> อายังเซลล์หนึ่งพร้อมยัง
อ่ะเอายังเอายังเหมือนเดิมเลยจ้ะเมื่อกี้ที่ซ้อมเนาะซ้อมเอานี้เอาจริง
พร้อมยัง เอายัง เดิมเลย
ครับ
จริงนะ
อ่ะขอแค่ห้าครั้งเอาให้ลงทุกทุกห่วงเลยมา เดี๋ยวจัดให้เลยอยากเสื้อเนาะ
แต่รถมานะครับรถเอสซี
อ่ะ
อ่ะหนู
รู้
ยังไงตรงไหน ตรงไหนเส้นไหน
อ่ะตรงนี้ตรงนี้นี่อ่ะตรงนี้เลยอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ
ไปสมัคร
ตรง
เออ อันเดิมได้นะพี่บอกให้ พี่บอกให้
วันนี้ไม่ยอมวันนี้ไม่ยอมวันนี้ไม่ยอม
พี่บอกให้ โอ้โหย
อยู่ตรง
เอา
อีกนิดนึงอีกนิดเดียว
อีกนิดนึง อีกนิดนึงโอ้โห ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น โอ้โห
อีกนิดนึงเอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
เข้าไปสิห่วง ไม่เข้าห่วงหนึ่ง ใช่ไหมหรือว่าไม่ตาฝาด เราอยากได้เสื้อจริงๆ
เอาขอขอกดไลค์กดแชร์หน่อยขอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
อืม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
แล้วก็แล้วก็ลงลงลงหน้า
รีวิวให้หน่อย
YouTube
ได้
นะ
ใช่ไหมจ๊ะอ่ะ
ใช่ครับ
หนูใส่ใส่ไซส์อะไร
ไซส์ M ครับ
ไซส์ M ไซส์ M เอาสีอะไรจ๊ะ
ครับ มีสีอะไรบ้างครับพี่
มีสีดำ
เลือกเลย
สีขาว
ใช่ซีโอพี่ใจดีวันนี้เขามาเพื่อแจก
ไซส์ L
อ่ะนี่
ไซส์ L มี
L เหรอ L เหรอ L ใช่ไหม
ครับผม
ซีโอค่ะหนูหน่อย
XL อ๋อ นี่ L L ดำเอ้ย
ใจเย็นๆนะคะ
อันนี้มัน KTS นี่หว่า
ส่งให้ชิปแม็กซิมัมทุกแรก
ไซส์ L
ยังยังเดี๋ยวจะรีบส่งให้ไหนพี่ขอดูช่องหน่อยสินี่ถ่าย
ไซส์ L ไม่มี
ได้
พวกพี่ไว้หรือเปล่าอ่ะพวกพี่เนี่ยถ่าย
โอนให้ด้วยนะ
ได้เลยนะอุ้ยมาแอบถ่าย
ได้ครับ
โฆษณาให้ด้วยนะ
เขา
ครับ
อยากให้รู้นะว่ามีแต่รูปพิตตี้
อ่านี่ไซส์
นะ มีลูกพวกพี่ไหมเนี่ยรู้ไหมว่าพี่ชื่อเซลล์อะไร
เซลแปม
เซลล์อะไรนะเซลล์อะไรนะ
เซลแปมเซลแปมคนสวยครับ
ก็กระซิบบอกเมื่อกี้กระซิบบอกเนี่ยบอกคำตอบด้วยอ่ะ
โอ้เอากับข้าวไปด้วยไหมเผื่อไปวัดแล้วเราเอากับข้าววัดกลับ
โอ้ อ่านี่ไซส์ L นะจ๊ะไซส์
ครับผม
L นะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ชอบไหมชอบไหม
ได้ครับ
กดกดให้ยังกดให้ก่อน ดามาดูน้องหน่อยกดให้ยัง น้องกดไลค์กดแชร์ยัง
เดี๋ยวน้องจะลง YouTube ให้เราด้วยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับ
น่า
ใช่เป็น influ ค่ะวันนี้
ติด
influ มาเยี่ยมเยียนเยอะมาก
น่ารักสุด เอาคนนี้ไม่ยอม
KUM ดังมาก
คนนี้ไม่ยอม
วันนี้ไม่ยัง
คนนี้ก็เป็น influ เหมือนกัน
บอกว่าให้โยนให้ครบโยนให้ครบ
อย่าเลยตากล้องเมืองโอ่งนี่ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
บอกว่าให้โยนห้าห่วงห้าห่วง โยน
แน่
โยนห้าห่วงเหมือนกันแต่ไม่ลงเลยสักห่วง
ติดตามตลอดครับ
ติดตามตลอดเขาติดตามตลอดรีวิวให้หน่อยได้ไหมว่าวันเนี้ยมันเป็นรถคันนี้ที่มามันเป็นยังไง
ใช่ครับ
ลองดูแบบรีวิวรีวิวเป็นไหม
ได้ครับ เป็นนะ
เป็นอ่ะหนูรีวิวให้พี่หน่อย
ครับผม
เดี๋ยวพี่ให้ปากกาอีกอันหนึ่งโอเคไหม
ครับ
เอาไปเขียนดูพี่.